ขยายผนัง
อืมขยายผนัง
อ่า อันนี้ก็ ขยายโอ่งใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งใบ
เออโอ่งหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้ขยายแปลงปลูก
อืม
ปลูก ปลูกอะไรไม่รู้
แปลง Nature Base เอ่อแปลงแปลงแปลงเอ่อส่วนที่เด็กจะมาทำกิจกรรมแปลงกิจกรรมอ่ะ
ขยาย Nature Base
base
ฐานนี่เหรอ
เอ่อ Nature Based Learning Center เนี่ยเออ
โอเคเอา เนี่ยก็แค่นี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเป็นอันนี้ไม่ไม่ไม่สำคัญมากเห็นแค่ว่ามองข้างบนว่าเห็นอะไรตรงไหนแค่นั้นเอง
อ่ะถ้างี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนถ้าดูอย่างนี้อันมันก็จะเล็กใช่ไหมมันสามารถวางดอกไม้ของเด็กได้ไหม
อ่า
ดอกไม้เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางสิบห้าเซนหรือจะแยกดอกไม้มาตรงนี้ต่างหากอีก
ถ้าวางดอกไม้น่ะ ไม่ไม่ เออดอกไม้ก็ไม่จำเป็นต้องวางนี้ก็ได้
เออ
ใช่ไหมล่ะ
อ่า
อันนี้ตรงนี้ดอกไม้วางนี้ยังได้เลยสิบห้าเหรออันนี้มันยี่สิบยี่สิบ
อ่าสิบห้าเซน
อันนี้มันก็ควรจะยี่สิบ อันนี้ควรจะยี่สิบประมาณนี้
อือฮึ
เออก็วางดอกไม้ดอกไม้สิบห้าเซนเองไม่ใช่เหรอ
เออ
อ่าก็วางตรงนี้ก็ได้เองได้เลยนี่ ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้มันน่าจะลามมาเพราะเป็นยาว
เออยาว
เรื่องจะขยายใช่ไหมเรื่องขยายไปตรงนี้
อ่าดอกไม้ไปอยู่ประมาณนี้เหรอ
เออดอกไม้จะอยู่นี้ก็ได้
แล้วชื่ออยู่ไหนอะ
สมมติ ฮะ
ชื่ออยู่ไหนเขียนโครงการสวนเกศรดา
ดอกไม้อันนี้ดอกไม้นะ
อ่า
โครงการก็ตรงนี้ไง แปะต่อตรงนี้ก็ได้ โซนนี้แหละชื่อ
อืม
นี่ประมาณนี้
อ่าสวยดีพี่เออลิงคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ยว่ามันทำอย่างนี้ได้เนี่ย
อันนี้คือเธอถ้าเธอเข้าใจง่ายก็คืออันนี้ก็คือเธอก็ใส่เลขใช่ไหมเบอร์หนึ่งสมมติ มันเป็นแปลงนี้ใช่ไหม
อืม
เบอร์
บีจะได้ไม่พลุงพลังตอนแรกคิดว่าจะต้องเอาสองอัน
เบอร์สองก็ถือว่าเบอร์หนึ่งเป็นผนังเนาะเบอร์หนึ่งไม่ต้องไม่ต้องเขียนอะไรมันจะมันจะลบ
อืม
เพราะคนอธิบายก็บอกแล้วตรงนี้เราขยายผนังตรงตรงศาลานี้
เออเนี่ยอันนี้นะคะท่านอย่างนี้
ศาลาตรงนี้นะคะตรงผนังจะมีรูปเห็นท่านก็จะมองเห็น
เออ
อ่าริ่งไม่ต้องไม่ต้องตั้งก็ได้วางวางแนนอนลงไปแปะลงไปนี่แหละ
อืม ฮะ
หรือจะตั้งตั้งขึ้นมาให้มันดูเป็นผนังก็ได้
เอาแบบไหนที่คนจะเห็นง่ายสุด
ให้ดีก็คือเออตั้งดีกว่าเพราะว่าโอ่งโอ่งเราก็ตั้งขึ้นมาเนาะ
อืม
โอ่งเราก็เป็นรูปไปแล้ว ก็น่าสัก เมื่อกี้เราเอายี่สิบเซนใช่ไหมมันไม่ถึงยี่สิบไปแล้วสักสิบสิบห้าสิบหกเซนสิบเจ็ดสิบแปดก็ว่าไปโค้งมันไม่ไม่ต้องมีสเกล
อืม ก็คือแค่เอาความสูงให้มันได้ที่เรา
เออแค่แค่แค่เห็นว่ามันมีอันนี้อยู่
แล้วแล้วแล้วรูปภาพของโอ่งมันหันหน้าไปทางเดียวกันกับ เพราะว่าท่านต้องยืนอยู่ตรงนี้ถูกไหมก็ต้องหันอันนี้โอ่งก็ต้องหันอะไรอย่างนี้แล้วรูปรูปอ่าผนังนี้ก็ต้องหันมาทางนี้
อืม ก็ต้องก็ไอ้มันต้องมาอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ vision ที่ที่หันมาใช่ไหมเพราะว่าคนมองมองอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้มองนะ
อ่า
อันนี้หัน
อ่า
ออก
เพราะลิงจะต้องยืนตรงนี้ท่านก็ยืนตรงนี้
อ่าอ่าประมาณนี้
อ่า
เนี่ยอย่างนี้แหละ ชื่อของอาจารย์
อันนี้อันนี้เท่าเท่าไหร่เดีย
ก็มันมีพื้นที่ให้ให้ให้เดี๋ยวพี่เขียนให้ก็ได้อันนี้มัน
เขียนให้เลยได้ไหม
อันนี้มันห้าสิบ ห้าสิบเซนใช่ไหม
อ่า
อันนี้ห้าสิบเซน ลิงก็แบ่งเป็นเอ่อ
ยี่ห้ายี่
ยี่ห้าง่ายๆเลยยี่ห้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
หรืออันนี้อันนี้ยี่สิบอันนี้สามสิบได้ไหมเพราะว่าอันนี้มันเยอะกว่า
ได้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 ก็เอาสามสิบอันนี้ยี่สิบ
ค่ะ
อ่าเงี้ยก็จบอันนี้ยี่สิบหรือยี่ห้าก็ได้
อืม
เนี่ยตรงนี้นะ
อืม
ถ้ายี่ห้า มันจะเบียดไปเพราะมีดอกไม้สิบห้าเอายี่สิบนั่นแหละ
อืม
มันจะมีช่องว่างให้ดอกไม้วางได้หน่อยใช่ไหมอืม
อืมอืม
อันนี้สิบห้าคูณสิบห้า
ค่ะ
จบ
คราวนี้ไอไอ นี่ลดไซส์ไหมต้นต้นตาลไอต้นต้นหมากที่มีสเกลจริงสิบห้าเนี่ย
ไม่เรื่องเรื่องซีเรียส
สิบห้าเมตร
เพราะเราไม่ได้สนใจสเกลละ
ลิงไม่เออนั่นแหละลิงแต่ลิงสนใจอยาก present แล้วก็อยากจะให้เด็กเป็นคนทำไง
ใช่เราก็ปักแค่ลงไปปักไปเลยมันคือจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันมันอาจจะไม่เห็นทั้งหมดไงเราก็แค่โชว์ว่าแปลงนี้มันแปลงอะไรใช่ไหม
อ่ะ
มันไม่ใช่ว่าที่ทั้งหมดเท่านี้ แต่ว่าเราเห็นว่าที่ตรงนี้ทำอะไรก็คือลิงก็อาจจะเป็นลงไปแล้วก็ปลูกหญ้าให้มันดูเขียวๆใช่ไหม เอาหญ้าเทียมมาแปะ
อ่า
แล้วก็เอาเอาเนี้ยไปไปปักเลย
อันเนี้ยไม่ถ้าอันเนี้ยถ้าอันนี้นะ อ่าอันนี้จะหันอ่ะแปลงอยู่ไหนหันหันหันยังไงทิศไหนเนี่ย
แปลงมันเป็นยังไงล่ะมันปลูกยังไงล่ะ
ฮะก็คือไม่อันนี้มันปลูกรอบแปลงแต่ว่าอันนี้คืออ่ะฝั่งไหนอยู่หน้าถนนน่ะเพราะฝั่งหน้าถนนมันฝั่งแคบแล้วฝั่งนี้มันฝั่งกว้าง
ต้องมาดูอันนี้ ถนนของลิงคืออันไหน
ฮะ เนี่ย
มันคืออันนี้
นี่ถนน
อ๋อ
แล้วเนี่ยดอกดอกต้นไม้เนี่ยพวกนี้มันจะปักอย่างเงี้ยตึ๊ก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 ไปเนี่ยแปดสิบแปดต้นเนี่ย
อ๋อ ก็เอาไปถนนอยู่ฝั่งนี้
ฮะ
ถนนฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งไหนคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่ใช่เพราะมันผิดสเกลนะเพราะว่าถนนถนนเนี่ยจะติดฝั่งที่มันแค่กว้างแปดสิบ
อ๋อ
แต่ที่แปลงมันมันยาวนี้
ไม่ใช่เราเราเราเอาเราเอาแต่นี้มาใช่ไหม
อ๋ออ๋อผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วโอเค ไหนถนนอยู่ฝั่งไหน
เราเราจะแปลงนี้มาไง
อ่าฝั่งถนนอยู่ฝั่งไหน
ถนนอยู่ฝั่งนี้นี่ก็ปักปักรอบมันนี้ใช่ไหมปักมันนี้เลยปักนี้เลยแล้วก็
อ่า คราวนี้มันมันจำเป็นต้องเป็นแปดสิบแปดต้นไหมหรือว่า
ไม่ไม่ก็แค่ว่า
เพราะท่านก็ไม่เห็นหรอก
เออเราก็แค่บอกว่าตรงเนี้ย
ท่านก็คงไม่นับ
เราก็บอกว่าแปลงตรงนี้นะคะตรงนี้เราก็ไม่ต้องปักไง
อ่าไม่ปักเลย
เราเป็นแค่เหมือนเหมือนเหมือนกราฟิกใช่ไหมเป็นโมเดลกราฟิก
อืมอืม
ก็อาจจะมีหญ้าแปะให้มันแยกสีโซนนิ่งน้ำสีสีเอ่อแปลงเธอสีเขียวน้ำสีฟ้าใช่ไหม
อืมอืมอืม
พวกดินก็สีน้ำตาลไป
ไม่แล้วโมเดลกราฟิกนี่มันทำจากอะไรอ่ะ
ถ้าเอาง่ายๆก็
ก็มันนี่เอ่อ
กระดาษ
ไม่หมายถึงว่าสามารถใช้เอ่อไอตัว คือทำเป็นเหมือนต้นไม้ขึ้นมาได้ไหมเป็นสามมิติขึ้นมาแต่เป็นต้นไม้เล็กอะเล็กจิ๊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 กเงี้ย
มันจะเล็กๆ เออก็เล็กๆถ้าอยากถ้าให้มันดูเป็นสามมิติก็ ก็เอาอะไรไปปักๆให้มันดูแบบ
ก็นั่นแหละ
เห็นขึ้นมาหน่อยก็ได้แต่เราแต่เราขยาย
ก็นั่นแหละก็คือ
ขยายเชฟมันน่ะ
ใช้เหมือนกับใช้ อ่า
ให้รู้ว่าแต่มองเล็กๆมันไม่รู้เป็นต้นอะไรใช่ไหมล่ะ
อืมก็ไม่
ก็เราก็มาขยายเป็นต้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 นอะไรมะพร้าวเธอ
แล้วก็มายานี้ อืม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  ต้นไม้
น้ำก็เจาะเจาะ ปาดเอากระดาษสีฟ้าซ้อนก็ได้
อ่าอ่า อ่าอ่า
ลองดู
มีเขามีสอนอยู่เขามีสอนอยู่
เอออะไรอันนั้นแหละ
นั่นแหละแต่ว่าไอเนี่ย เอ่อต้องลดต้องลดขนาดไหม ในในในสเกลเนี้ยในในอันเนี้ย
ไม่ ไม่ ก็ เออมันสูงยี่สิบใช่ไหมเรื่องก็เอาเอากระขึ้นมาสัก
อ่า
ให้มันเห็นว่าเป็นเป็นต้นต้นอะไรนะ
ต้นหมากหมากเคี้ยวของยาย
นี่ก็เห็นแล้วนี่มองก็รู้แล้วต้นหมาก
ก็นี่ไง ก็เนี่ย
ก็เห็นแล้วเนี่ย
ก็พอดีไหมล่ะ
เออเนี่ย
งั้นก็เอาตามนี้นะ
เออเออเออ
โอเคค่ะ
เออเออ
ไม่แต่หมายถึงว่าไปปักอยู่ในนี้มันไม่ไม่ไม่ดูหลอกใช่ไหมว่าเอาแกต้นหมากแกอะไรใหญ่เท่าบ้านวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ไม่เราเป็นเป็นตัวขยาย
อ๋อโอเค
เออเขาเขาไม่ซีเรียสเรื่องสัดส่วน
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะผู้ไม่ประสงค์ออกหน้าแต่ประสงค์ออกความคิด
โอเค อืมอืมอืม